สวัสดีตอนเช้าครับผม360วันละเก็บไข่กันดีกว่าครับหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยอาชิดดิห้า 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16้าสิบปเจ็ดสิบแบดสิบก้า 20 21 22 23 24 25 26 โอเคครับผมเช้านี้ได้26ฟองครับผมไว้เจอกันตอนสายๆครับบ๊ายบายสวัสดีตอนเที่ยงครับผมต่อจากเมื่อเช้านะเมื่อเช้าได้ไป26ฟองครับผม27 28 29 30 31 32 33 34 35 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 7 3 7 4 7 5 76.77.78 79. 80.81.82. 83.84.85. 8 6ฟอ okay. งโอเคครับผมได้8 6ฟองครับ ไว้เจอกันอีกทีตอนเย็นครับผมบายยครับสวัสดีตอนเย็นครับผมต่อจากมเื่อตอนเที่ยงเนาะได้ไป87ฟองครับมาดูกันว่าจะได้เพิ่มกี่ฟองครับผม88 89 90 5กเอ็โอเคครับผมได้เพิ่อมอีก4ฟองครับผมเป็น91ฟองนะไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผมไว้เก็บเขามากเก็บขายด้วยกันพรุ่งนี้ครับบายบายครับ